แล้วครับเมื่อคืนฝนตกแรง ปลาเขารอบ ปลาดุกใหญ่
ลูกใหญ่ปลาดุกใหญ่ว้าย
ทำน้ำยาขนมจีนครับวันนี้เดี๋ยวถ่ายทำให้ดู ตัวนี้ว่าถูกมองกันอีพวกได้ไส้ที่ถูกมองกัน
อืมนี่เลยแปดเส้น
จับยกกันไปเลย
โอ้
อ้าวปลาดุกใหญ่ครับ
ใหญ่จริงๆ
ไข่เต็มท้อง อันนี้น้องมัน เป็นรัสเซียเนาะ
อืม ยังยังเหลี่ยมเลยนะรู้อะไร ทำได้ก็ลองเที่ยวนะ
นี่ครับสองตัว ดูอีกที่หนึ่งครับ ปลาช่อน
สามตัว
ช่อนเขารอบอีกแล้ว
สามสี่นี่
หลังจากฝนตกอู้
มห้านะเอ้ย
หลายแต้มครับหลายแต้ม
หมอย
รอบขาดแล้ววะ
ขาดก อย่าตูดลุดดิ
โอ้เก็บตูดรุดแม่
ดอกเอ้ย
นะครับตาละสองเลย
ไปยกไปนู้นข้างบน
อึ๊บ
ดอกเอ้ยอย่าตายเมื่อท่านเนาะ มัดไงเว้ย
ปนวัติรุดแกไม่ออกเลยที่นี่พี่น้อง
แกไม่ออกเลย เอ้ย
โอ้เช้านี่นะประมาณสิบโลครับ ยาขนมจีน
เดี๋ยวลงเฟซอ่ะ เก็บไม่ออกเลย
จับโชว์ก่อนแม่ก่อนสิ รอบ รอบกระฮักพี่น้องเอ้ย
ติดเสียกูมืด
ใส่เสื้อขาวมาจับปลา
เออ เออ กำ อ่ะรีบเอ้ย เอาตรงนั้น เอาไป
ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ ครับมาดูอีกทีหนึ่งอันนี้รอบซิ่งครับ ดูว่าไอ้โง่ จะได้ตัวไหมหูดิ้นดิ้นใหญ่ใหญ่
ไหน
ที่ปด
หนู
<laughs> ก็ออกเนี่ย
มันจะยกมันจะยกขึ้นดิ เรื่องพันเว้ย
โอ้ผักบุ้งมันเข่าเต็มไหมนี่เนาะ
ไอ้ดักนานพูด
ดักเก็บผักบุ้งเข่า
งูที่ตายก็โคมไปเลยเนี่ย ไหน
จัก
ไม่น้อยเสืออะไร สิงขี่คลอกเอ้ย เอาเอ็นปลา
เอามันกระโดดอยู่ตัวตัวเมื่อกี้นี่
ยังวะ
ออกนี่
โอ้ นอนไปเลยนะ
โอ้มีปลาช่อนน้อยตัวหนึ่งครับ ดักคืนครับโอ้ผักบุ้ง ยอดอย่างอ้วเลย นี่ครับฝนตกแรงน้ำขึ้นเต็มบ่อเลย ขึ้นเต็มคลองได้
ไปรวม
ผลงานเช้านี้ ปลาช่อน
อืมดู
ปลาดุก
ดูตัวนี้ไม้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่ครับ ช่อนใหญ่กว่าเขาสายใหญ่กว่าเขาแล้วปลาดุก
อืม
ปลาดุกไม่กล้าจับครับเดี๋ยวปักมือ
หลายบาทไอ้
แค่ทำไม